สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ว่างๆนะครับ ก็เลยเอาปืน ปืนปืนเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับ เอามาเล่าใหม่ ตัวนี้ผมเคย ลองยิงไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เคย รีวิวตัว ปืนในแบบละเอียดละเอียดนะครับ รีวิวแบบใกล้ชิดว่า ตัวปืนเนี่ย ลักษณะของตัวปืนมันเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้เป็นปืน Smith and Wesson นะครับ เอ็ม พี เก้า นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม พี เก้า เป็นปืนขนาด full size นะครับ เดี๋ยวแยกแม็กที่มีกระสุนออกไปก่อนนะ เป็นปืนขนาด full size นะครับ ตัวนี้ลำกล้องเนี่ยยาวประมาณ สี่ นิ้วนะฮะ เป็น ตัวนี้ยังยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ เป็นปืนปีเข้ามาเมืองไทยปี สอง ห้าห้าสี่ นะครับ ก็ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่แต่ตัวใหม่เนี่ยจะมี เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ลำกล้องจะยาวยาวกว่านี้นะครับ เป็น น่าจะ ห้า นิ้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เรามาดูตัวเวอร์ชันเก่ากันนะครับ เผื่อเพื่อนๆไปเจอปืน อาจจะเป็นมือสองหรือว่า อะไรพวกนี้ราคา ไม่สูงมาก น่าเล่นนะครับ ก็ ดูกันว่า ปืนกระบอกนี้มันดีไหม นะซื้อไหมนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับมิติปืนก็ ประมาณนี้นะครับ เป็นปืน full size ใช้กระสุนขนาด เก้า มม จุกระสุนในแมกกาซีนได้ สิบเจ็ด นัดนะครับ แม็กตัวนี้แถมมาให้ สอง ตัว ศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์แบบ สาม จุดนะครับ ศูนย์หลัง สอง จุด ศูนย์หน้า หนึ่ง จุด จะไม่ใช่ night sight นะครับ สไลด์เนี่ยทำจาก stainless steel หลังสไลด์นะครับ เอกลักษณ์ของสมิธเลยก็ว่าได้ เขาจะกัดมาเป็น ลายแบบคล้ายๆเกล็ดปลานะครับ ลายเกล็ดปลาของสมิธเนี่ยมามีมาตั้งแต่ยุค ยุค เก้าสิบ แล้วนะฮะเป็นปืน ที่ผมว่า มันสวยมันสวยดีนะครับ แปลกและแตกต่างแล้วก็ จับได้หนึบมือด้วยนะครับ ตัวนี้ ลอง ดึงสไลด์กันลื่นเนี่ยก็จะมีแต่ด้านหลังนะครับ ไม่มี front serration สไลด์ด้านซ้ายก็สลัก นะครับสมิธ เอ็ม พี เก้า นะครับเป็นรุ่นสลักรุ่นไว้ เอ็ม พี เก้า เอ็ม แอนด์ พี เนี่ยก็ย่อมาจาก Military and Police นะครับ สไลด์ด้านขวาก็ ยี่ห้อ Smith and Wesson นะครับผลิตจากเมืองสปริงฟิลด์ อเมริกานะครับแล้วก็มีคำเตือน ด้านล่างอยู่ตรงนี้นะฮะ ว่าตัวเนี้ยไม่ได้ safe mag นะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีแม็กอยู่ก็สามารถที่จะเหนี่ยวไกได้นะครับให้ระวังนะครับ ประมาณนั้น ตัวด้ามเนี่ยนะครับตัวนี้ออกแบบมา ล้ำล้ำมากเลยนะครับใน ในยุคนั้นและยุคนี้ก็ว่าได้นะครับตัวด้ามตัวหลังด้ามนะครับจะมีให้เปลี่ยนอยู่สามขนาด นะครับขนาด เล็กกลางใหญ่นะครับแล้วแต่ขนาดฝ่ามือของของ ของเจ้าของปืนเลยนะครับตัวเนี้ยกทเราจะมองหาไม่เจอนะครับกทเขาจะอยู่อยู่ในด้ามนะครับ ต้องแกะตัว แกะตัวนี้ออกมา แกะด้ามออกมานะครับเราจะเห็น เห็นกทที่ตอกอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมดูซิว่าแกะยากไหมนะครับผม อ่ะเอาเป็นว่าผมลืมไปแล้ว <laughs> ว่า ว่าก่อนว่าตัวด้ามหลังด้ามนี่เขา แกะยังไงนะครับต้อง น่าจะต้อง ถอดตัวนี้ออกมาก่อนเอาเอาเป็นว่ากทมันอยู่ในเนี้ยนะอยู่ในด้ามเนี่ยนะครับ ตัว ไกปืนนะครับไกปืนเขาจะเป็นแบบสองชั้นแบบนี้ นะจะเหมือนกล็อกก็ไม่เหมือนซะทีเดียวเพราะว่า ไกเขาจะ ยุบตัวแบบด้านล่างยุบไปเลยนะครับยุบตัวเพื่อปลด นะมันก็คล้ายๆกับกล็อกนะแต่ว่าเขาก็ทำหลบเลี่ยงไปนะครับไม่ไม่ให้เหมือนซะทีเดียวเพราะว่าตอนที่ Smith and Wesson ตัวนี้ออกมาเนี่ย ก็สิทธิบัตรของปืนกล็อกก็ยังไม่หมดนะครับ มาถอดดูข้างในกันดีกว่านะครับวิธีการถอด ดึงสไลด์ถอยหลังนะครับดึงดันตัว กดตัวล็อกสไลด์ลงด้านล่างนะครับ กดสไลด์ลงเหนี่ยวไกทิ้ง สไลด์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัว ปืนตัวนี้ก็จะมี สมอ สมอล็อกเข็มนะครับเป็นความปลอดภัยอีกจุดหนึ่งที่ ปืนกระบอกนี้มีให้มานะครับระบบเข็มพุ่งนะครับ ไกล็อตตัวนี้มาเป็นสแตนเลสแล้วนะครับเป็น stainless steel มาให้แล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับ ยกลำกล้องออกมา ตัวลำกล้องนะครับระบบขัดกรอน ของเขา จะประมาณนี้นะครับความหนาไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หนามากมีแรม ทางขึ้นกระสุน เพื่อความมั่นเพื่อความแน่นอนในการ ป้อนกระสุนนะครับตัว ร่องรูนี้ก็เอาไว้สำหรับ ดูนะครับ ว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงไหมเป็น indication สไลด์ก็หนาดีนะครับน้ำหนักสไลด์เยอะกว่า เยอะกว่าปกตินะครับเยอะเยอะกว่าปืนที่แบบเป็น เป็นสไตล์เดียวกันน่ะนะด้วยความที่เขาเป็น stainless steel นะครับตัวสแตนเลสเนี่ยน้ำหนักเขาจะ มากกว่าปืนเหล็กนิดหน่อยนะ แต่เนี้ยความหนาของเขาด้วยรู้สึกได้นะฮะ แผ่นปิดท้ายเข็มนะครับ ประกอบชั้นชิ้น ชิ้นอันบนกลับเข้าไปก่อนนะครับ การประกอบก็ไม่ยากอะไรนะฮะ มาดูส่วนด้านล่างกันนะครับ ตัวเนี้ย มีหลายคนถามว่าระบบของมันเนี่ยมันเหมือนกล็อกไหมผมบอกได้เลยว่ามันไม่เหมือนนะครับ มันไม่เหมือนปืนกล็อกเพราะว่าตัวสมิธเนี่ยปืนระบบเข็มพุ่ง จะสำหรับผมนะครับผมจะแยก ในทัศนคติผมผมแยกออกเป็นสองอย่างนะครับก็คือระบบ แบบกล็อกนะครับก็คือเวลาเราเดินไกมาเนี่ย มันจะลาก ไกเนี่ยจะดึงเข็มให้ถอยหลังมาอีกครึ่งทางแล้วก็ลดตัวลงไปเพื่อปล่อยให้เข็มพุ่งเดินหน้านะครับแต่ว่า Smith and Wesson เนี่ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวเซียเนี่ยเขาจะลดลงตรงๆนะครับสังเกตเซียนะครับเขาลดลงตรงๆนะครับ เวลาเราขึ้นลำเนี่ยเข็มแทงชนวนจะง้างสุดทางแล้วก็ พอเราเหนี่ยวไก ตัวเซียจะลดลงนะครับปล่อยให้เข็มพุ่งเดินหน้าไปตรงๆ มันก็จะได้เรื่องการลั่นไกที่ smooth ขึ้นนะครับลด ลดการเดินไก นะครับช่วงตื้อๆเนี่ยไกจะดีจะดีกว่าเขาเลยแหละในบรรดาปืนเข็มพุ่งนะครับในระบบเนี้ย ไกจะดีกว่าระบบ แบบดึงถอยหลังมาแล้วก็ลดตัวลง นะครับ ประมาณนี้ นะปลอดภัยไหมปลอดภัยครับปืนไม่ต้องห่วงเลยครับตัวนี้มันมันมีระบบความปลอดภัยหลายๆอย่างที่ให้มานะครับแม้ว่าเข็มมันจะง้างสุดทางก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่ว่าจะขว้างตกหล่นหรือว่ายังไงปืนลั่นไม่ได้แน่นอนถ้าเราไม่เอานิ้วเข้าไปเหนี่ยวไกนะครับ ตัวนั้นผมไม่ไม่อยากไม่อยากให้มัน อ่าเป็นเป็น ยังไงล่ะ <laughs> เอ่อเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงก็แล้วกันนะ มั่นใจได้นะครับ สะพานไกก็ประมาณนี้นะครับชิ้นส่วนของเขา นะครับ ตัว subframe เนี่ยเขาก็จะเป็น เป็นโลหะนะครับ รับจุด ที่รับแรงต่างๆนะจุดรับแรงต่างๆจะเป็นโลหะหมดเลยนะ คางปืน หนาดีนะครับใต้ ใต้เฟรมก็จะมี ราง Picatinny สำหรับ ติดตั้งอุปกรณ์เสริม งาน โพลิเมอร์เนี่ยของสมิธเนี่ย เขาทำได้ดีนะฮะทำได้สวยงาม ในเรื่องของรอยต่อหรือว่ารอย หล่อขึ้นมาอะไรพวกนี้นะ ทำได้สวยงามนะฮะมากกว่าปืนที่ แบบเริ่มทำ โพลิเมอร์ใหม่ๆอ่ะ ปืนยุคใหม่เนี่ย ปืนที่เป็นสเตนเลสล้วนอะไรพวกนี้เขาก็เลิกทำไปแล้วนะปืนสมิธที่เป็น เป็นสเตนเลสล้วนก็ก็เลิกผลิตไป หลายรุ่นจนเกือบจะหมดแล้วนะฮะมา มุ่งมาสู่ ยุคของปืนโพลิเมอร์ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะตอนนี้ นะครับประมาณนี้ ประกอบเข้าไปก่อน การประกอบก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราดึงสไลด์สุดเนี่ยบางทีตัวนี้มันก็เด้งกลับขึ้นมาเลยถ้ามันเด้งกลับขึ้นมาก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับไกของเขาไกลไกลดีจริงๆนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเขาลดตัวลงตรงๆเนี่ย มันก็ได้เรื่อง การลั่นไกที่เฉียบคมขึ้น นะครับ มาดูน้ำหนักปืนกันดีกว่าสเปคปืนเขาบอกไว้ เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆลองไปเปิดดูแต่ผม ชั่งกันแบบว่าสดๆเลย น้ำหนักจริงๆของมันเลยนะฮะตัวนี้ ชั่งแบบไม่มีซองกระสุนก่อน นะครับ ดูหกร้อยเก้าสิบสามกรัมนะครับ แบบมีซองกระสุนเปล่าไหมนะครับตัวนี้ซองกระสุนเปล่า ก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วถ้าจุกระสุน สิบเจ็ดนัด เต็มแมกกาซีนล่ะ จะหนักเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบเก้า เก้าร้อยแปดสิบเก้านะครับ เก้าร้อยแปดสิบเก้ากรัม ถ้าเทียบกับ Glock สิบเจ็ดเนี่ยตัวนี้จะหนักกว่าเล็กน้อย นะหนักกว่าเล็กน้อยตัว Glock สิบเจ็ดถ้าใส่กระสุนเต็ม แล้วเอามาชั่งแบบนี้จะอยู่ที่เก้าร้อยนะครับเก้าร้อยกรัม ผมจำได้เป๊ะเลยนะครับเพราะว่าเลขมันกลมๆเลยนะ อ่านี่เก้าร้อยประมาณเก้าร้อยเก้าสิบกรัมนะครับผม โอเค นะ ตัวนี้ปืนกระบอกนี้เหมาะกับใครนะครับผมว่าเหมาะกับเจ้าหน้าที่นะครับที่จะต้องใช้งานภาคสนาม ตัวสไลด์ เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ทำผิวไนไตร ทนทานแข็งแรง ปืนก็ค่อนข้างเบากว่าปืนเหล็กเยอะนะครับ แล้วก็ด้วยความยาวของตัวปืนความยาวของสไลด์เนี่ยก็ควรจะเป็นปืนที่พก สองนอก ก็จะเหมาะกับเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าประชาชนพลเรือนใช้ในการเฝ้าบ้าน เฝ้าเรือนนะครับ แมกกาซีนจุ สิบเจ็ด นัด สองแม็กก็ สามสิบสี่ นัดเหลือเฟือนะครับในการ ตั้งรับ เหลือเฟือเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อเพื่อนๆไปเจอตัวที่ สภาพสวยๆนะครับตัวนี้ปืนใหม่ไม่มีแล้วในในในเวอร์ชันนี้นะครับเวอร์ชันใหม่จะเป็น เป็น เอ็ม พี เก้า สองจุดศูนย์ นะครับเวอร์ชันนี้ไม่มีปืนใหม่แล้วนะครับ คงจะมีแต่ปืนมือสองนะครับตัว ปลดแม็กก็อยู่ตรงนี้นะครับ นุ่มมือ น่าจะเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะครับตัว อ่าเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนซ้ายขวาได้เพราะว่าตัวแม็กจะมีตัวล็อกอยู่สอง สองฝั่งนะครับสามารถเปลี่ยน สลับ สำหรับคนถนัดซ้ายนะครับ ตัวปืนก็จะมีคันบังคับการยิงอยู่แค่แบบ ตัวปลดสไลด์เนี่ยแล้วก็ตัวถอดสำหรับถอดตัวถอดสไลด์กับตัวคันค้างสไลด์ ครับเวลายิงกระสุนหมด คันค้างสไลด์ก็จะค้างนะครับ เสียบแม็กที่มีกระสุนเข้าไปหรือว่าถอดแมกกาซีนออกกด เขาก็จะ ปลดสไลด์เดินหน้าให้ มีแค่นั้นเองนะครับปืนใช้ง่ายใช้งานง่ายนะครับ ขึ้นลำวาง ทิ้งไว้ก็ ก็ปลอดภัยนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ไม่เหมาะกับ บ้านที่มีแบบเด็กเล็กๆอะไรพวกนี้ก็ก็ ถ้าจะใช้จริงๆก็ ปรับเปลี่ยนการใช้งานเอานะครับอาจจะใช้เป็น condition สามไม่ใส่ซองกระสุนไว้เอาตัวปืนแยกเอาไว้หรืออะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่าตัวปืนตัวนี้ถ้าขึ้นลำไว้เนี่ย เหมาะกับ คนที่คุ้นเคยกับการใช้อาวุธปืน ต้องเหมาะต้องคุ้นเคยคุ้นเคยพอสมควรนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิว แล้วก็แนะนำปืน ปืนเก่าเอามาเล่าใหม่นะครับปืน Smith เอ็ม พี เก้า เวอร์ชันแรกนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมได้ปืนอะไรมาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ